สวัสดีครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมอบความรู้สาระดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ออกมา หน้างานประปานะครับเพื่อมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆมาทำการ ยกบ่อบาดาลนะครับก็คือเราจะเอาเจ้าตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวใบพัดที่อยู่ภายในบ่อขึ้นมานะครับเนื่องจากบ่อบาดาลนี้นะครับ ประสบปัญหาก็คือตัวมอเตอร์นะครับกินกระแสสูงนะครับทำให้มีการตัดการทำงานบ่อยครั้งนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็จะ รีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับว่าวิธีการขั้นตอนการยกบ่อบาดาลนั้นมีวิธีการขั้นตอนใดบ้างนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับวิธีการยกเจ้าตัวมอเตอร์นะครับขึ้นจากบ่อบาดาลนะครับอันดับแรกเลยนะครับนี่ครับ ช่างก็จะทำการถอดน็อตตรงบริเวณจุดที่ยึดนะครับอันนี้เป็นเช็ควาล์วนะครับแล้วก็จุดที่ยึดนะครับก็จะถอดเพื่อทำการยก เจ้าตัวท่อนนี้นะครับแล้วก็ท่อขึ้นมาจากบ่อบาดาลนะครับ แล้วก็จะทำการติดตั้งนะครับเจ้าขา สำหรับยกบ่อนะครับแล้วก็ติดตั้งรอกไว้ทางด้านบนนะครับไว้สำหรับ ใช้โซ่นะครับคล้องและยกขึ้นไปนะครับ อันนี้นะครับช่างก็ได้ทำการยก ท่อนี่นะครับ โดยใช้รอกนี่นะครับยกขึ้นมาจำนวนหนึ่งเส้นแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างก็จะเอาลงนะครับ อันนี้เป็น ปากบ่อบาดาลนะครับที่ว่าเราให้ดูกันตอนแรกที่ว่าช่างเขาจะเอาโซ่เกี่ยวขึ้นมานะครับ นี่นะครับ สำหรับท่อนี้นะครับเป็นท่อสแตนเลสนะครับมีจำนวนห้าเส้นนะครับเดี๋ยว ก็ช่างก็จะทยอยยกแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับให้ครบห้าเส้นนะครับ สำหรับการถอดนะครับช่างก็จะใช้ปากกาจับงานนะครับสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งด้านล่างจะจับนะครับอีกด้านบนก็จะไขท่อด้านบนออกนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างก็ยกท่อขึ้นมาได้สองเส้นแล้วนะครับนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็น เป็นท่อสแตนเลสนะครับขนาดสามนิ้วนะครับความยาวต่อท่อนก็หกเมตรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยกขึ้นมาได้สองเส้นแล้วนะครับจากจำนวนห้าเส้นนะครับ นี่ครับเป็นบ่อบาดาลที่ช่างกำลังยกอยู่เลยนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นเส้นต่อไปนะครับเป็นสแตนเลสเส้นต่อไป นี่ครับใช้ลอกเกลียวนะครับ เกี่ยวขึ้นมานะครับก็จะมีตัวต่อนะครับตัวต่อเกลียวนะครับก็เป็นลักษณะคีบท่อแบบนี้นะครับ จะคีบตัวท่อแล้วก็ต่อขึ้นมานะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างก็ยกมาได้ ถอนขึ้นมาได้ทั้งหมดสี่เส้นแล้วนะครับ
Okay.
อันนี้เป็นเส้นสุดท้ายนะครับเส้นที่ห้านะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเห็นเจ้าตัวมอเตอร์นะครับมันจะมีท่อนสั้นอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเป็นท่อสแตนเลสเหมือนกันนะครับ จะต่อกับหัวมอเตอร์ไว้นะครับเดี๋ยว ถ้าเกิดถึงจุดนั้นเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะถ่ายให้เพื่อนชมอีกทีนึงครับ ครับและนี่ก็คือหน้าตาเจ้ามอเตอร์นะครับ ปั๊มน้ำที่ยกขึ้นมาเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีท่อสแตนเลสติดอยู่ปลายท่อนหนึ่งนะครับเพื่อให้ ง่ายต่อการยกนะครับ ครับช่างประปาก็พามาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ช่างประปาฉบับบ้านๆก็มาให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับเจ้ามอเตอร์ที่ยกขึ้นมานะครับจากบ่อบาดาลนะครับส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนของตัวมอเตอร์ submerse นะครับจะประกอบเข้ากับ นี่ครับอันนี้เป็นชุดใบพัดนะครับที่ช่างประปาฉบับบ้านๆเคยรีวิวให้เพื่อนๆชมไปแล้วนะครับว่าใบพัดมีวิธีการดูยังไงนะครับแล้วก็ ก็จะไขน็อตตัวนี้นะครับประสานกันทั้งสองส่วนนี้เข้าด้วยกันนะครับ นี่นะครับก็คือชุดเต็มๆของเจ้ามอเตอร์ submersible นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับอันนี้ช่างก็กำลังเอาท่อ และมอเตอร์ลงบ่อบาดาลนะครับหลังจากที่ยกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ แล้วก็ตัวใบพัดอันนี้ใหม่แล้วนะครับตอนนี้ช่างกำลังติดตั้ง ตัวมอเตอร์และ ท่อลงนะครับตอนนี้ก็ยกลงไปได้สองเส้นแล้วนะครับก็ยังเหลือด้านบนนู้นนะครับอีกสามเส้นนะครับ